สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ คุณทรัมป์รัวประกาศอัตราภาษีศุลกากรชุดใหญ่ ไทยโดน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับอีก สอง ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่กัมพูชาและมาเลเซีย ซึ่งเพิ่งรู้ตัวเลขรอบนี้เช่นกัน รวมถึงฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียที่ประกาศไปก่อนหน้าแล้ว ส่วนเม็กซิโกค่ะได้ยืดเวลาเจรจาอีก เก้าสิบ วัน แคนาดาโดนหนักกว่าเดิมจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวิตเซอร์แลนด์ถูกตั้งกำแพงภาษีสูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความเห็นส่วนตัวของนักกลยุทธ์ KTAM เห็นความเสี่ยงที่ทองคำอาจร่วงลงและลากตลาดสินทรัพย์อื่นๆลงมาด้วยในระยะสั้นค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองจุดสามห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งกรอบแคบทั้งแดนบวกและลบ โดยช่วงเช้าร่วงลงก่อนดีกลับมาแกว่งแคบๆในแดนบวก และย่อตัวลงช่วงระหว่างรอผลสรุปอัตราภาษีสหรัฐที่เรียกเก็บจากไทย และติดตามการประกาศงบบริษัทจดทะเบียน ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท และอยู่พันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าจากเปิดตลาดเช้าเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับค่าเงินในภูมิภาคทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกทะยานขึ้นเหนือระดับ สี่หมื่นหนึ่งพัน จุดได้สำเร็จ โดยรับแรงหนุนจากแรงซื้อในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ หลังบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐ เผยผลประกอบการที่แข็งแกร่ง นิกเกอิปิดไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้าจุดแปดสอง จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ หลังจากจีนเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตหดตัวติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่ ขณะที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเติบโตน้อยที่สุดในรอบ แปด เดือนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหนึ่ง จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงกว่า สามร้อย จุดในวันพฤหัส ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดลบเช่นกัน เนื่องจากกระแสตอบรับผลประกอบการของบริษัท Microsoft และ Meta Platform แผ่วลงในช่วงท้าย ขณะที่นักลงทุนรอดูผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อย่าง Apple และ Amazon ซึ่งจะเปิดเผยหลังตลาดปิดทำการ รวมทั้งติดตามความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและบรรดาประเทศคู่ค้าดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดสามเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า หนึ่ง สัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนผิดหวังกับผลประกอบการของหลายบริษัท ขณะเดียวกันหุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มร่วงลงจากแรงกดดันจากการที่สหรัฐเก็บภาษีนำเข้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันหกสิบห้าจุดสี่เจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี ที่สูงกว่าคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์ยี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้า ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะลบไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์ห้าสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเล็กน้อยในวันพฤหัส ขณะที่นักลงทุนจับตาความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและบรรดาประเทศคู่ค้า ก่อนที่จะถึงกำหนดเส้นตายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์สำหรับเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันสามร้อยสี่สิบแปดดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคม และดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตขั้นสุดท้ายเดือนกรกฎาคมจาก เอส แอนด์ พี Global สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ